เพราะชัยชนะที่แท้จริงไม่ใช่การชนะด้วยอาวุธและการทำลายล้าง แต่ชัยชนะที่แท้จริงและสมบูรณ์แบบคือการชนะด้วยความคิดและการพิชิตด้วยจิตใจ การปฏิบัติการจิตวิทยาเริ่มเข้ามามีบทบาทในสงครามโลกครั้งที่สองและได้ทวีความสำคัญขึ้นตามลำดับ ซึ่งกองทัพบกได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการปฏิบัติการจิตวิทยาจึงได้จัดตั้งหน่วยปฏิบัติการจิตวิทยาขึ้นครั้งแรก โดยจัดตั้ง เก้า ชุดปฏิบัติการจิตวิทยาเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก เป็นหน่วยขึ้นตรงของกองทัพบกและฝากการบังคับบัญชาไว้กับกรมการทหารสื่อสารสะพานแดงกรุงเทพมหานครจนกระทั่งวันที่ หนึ่ง มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า ได้ปรับโอนการบังคับบัญชาไว้กับกองรบพิเศษที่หนึ่ง ตำบลป่าตาล อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า จัดตั้งกองร้อยปฏิบัติการจิตวิทยา ประกอบด้วย สิบแปด ชุดปฏิบัติการจิตวิทยา และในวันที่ เจ็ด พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม ได้แปลสภาพเป็นกองพันปฏิบัติการจิตวิทยา มีหน่วยขึ้นตรง ประกอบด้วย กองร้อยกองบังคับการ กองร้อยปฏิบัติการจิตวิทยา และกองร้อยผลิตสิ่งโฆษณา โดยให้ขึ้นการบังคับบัญชากับศูนย์สงครามพิเศษ จากนั้นกองทัพบกได้ตระหนักถึงบทบาทและความสำคัญของการปฏิบัติการจิตวิทยาต่อสถานการณ์บ้านเมืองในขณะนั้น ในวันที่ สอง กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ได้จัดตั้งกองร้อยรณรงค์ด้านการปฏิบัติการจิตวิทยา และ สี่ กองร้อยปฏิบัติการจิตวิทยากองทัพภาคขึ้นเพิ่มเติม เพื่อให้ปฏิบัติการทั่วถึงทุกภูมิภาคของประเทศในวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก กองทัพบกออกคำสั่งบรรจุมอบให้ขึ้นการบังคับบัญชากับหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ จากนั้นเมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ กองทัพบกได้ออกคำสั่งให้เป็นหน่วยขึ้นตรงของกรมรบพิเศษที่สอง และเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กองทัพบกได้ออกคำสั่งให้กองพันปฏิบัติการจิตวิทยาเป็นหน่วยขึ้นตรงของหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ โดยมีที่ตั้งณค่ายสมเด็จพระนารายณ์มหาราช อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี โดยมีภารกิจปฏิบัติการจิตวิทยา สนับสนุนการปฏิบัติการพิเศษ ปฏิบัติการจิตวิทยา สนับสนุนการปฏิบัติการรบ และปฏิบัติการจิตวิทยา สนับสนุนมาตรการเสริมความมั่นคง ซึ่งผลงานและการปฏิบัติงานในสมรภูมิต่างๆ ในอดีตได้ปรากฏผลเป็นที่ประจักษ์จนได้รับพระราชทานธงชัยเฉลิมพล เมื่อวันที่ สิบ มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยยี่สิบสอง โดยพันโทรำพึง แสนพยุหะ ผู้บังคับกองพันปฏิบัติการจิตวิทยาในสมัยนั้นเป็นผู้รับพระราชทาน การจัดหน่วยประกอบไปด้วย กองพันปฏิบัติการจิตวิทยา กองร้อยกองบังคับการ กองร้อยผลิตสิ่งโฆษณา กองร้อยปฏิบัติการจิตวิทยา กองร้อยรณรงค์ด้านการปฏิบัติการจิตวิทยา และกองร้อยปฏิบัติการจิตวิทยาที่ หนึ่งถึงสี่ สนับสนุนกองทัพภาคที่ หนึ่งถึงสี่ เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ตามคำกล่าวที่ว่าการชนะทางความคิดและการพิชิตด้วยจิตใจ จากอดีตถึงปัจจุบันการทุ่มเททั้งแรงกาย แรงใจ ความสามารถในการปกครองบังคับบัญชา การนำหน่วยในอดีตผู้บังคับกองพันปฏิบัติการจิตวิทยา ในแต่ละยุคสมัยได้พิจารณาการปฏิบัติการจิตวิทยาตามบทบาทและหน้าที่ทั้งในภารกิจการรบและปัญหาสำคัญของชาติ การให้ความช่วยเหลือและเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส ตลอดจนการเทิดทูนไว้ซึ่งสถาบันอันเป็นที่รักยิ่งของปวงประชาชนชาวไทยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาส่งผลให้หน่วยและกำลังพลกองพันปฏิบัติการจิตวิทยาเป็นที่ยอมรับเชื่อถือศรัทธาจากพี่น้องประชาชนได้รับความเชื่อมั่นจากผู้บังคับบัญชาทุกระดับชั้นและเราจะก้าวไปตามวิสัยทัศน์ของหน่วยในปัจจุบันการเป็นหน่วยกองพันปฏิบัติการจิตวิทยาของกองทัพบกที่เป็นผู้นำด้านการปฏิบัติการจิตวิทยาและประชาสัมพันธ์แห่งภูมิภาคเอเชียอาคเนย์ที่ขับเคลื่อนองค์กรอย่างมืออาชีพคู่ควบกับการมีคุณธรรมและจริยธรรมอย่างแท้จริง